สวัสดีค่ะ มีคนถามซินแสว่านะคะ จะปรับโหงวเฮ้งอย่างไรให้ธุรกิจและชีวิตดีขึ้นมาได้โดยไม่ต้องทำศัลยกรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมารับคำตอบกันค่ะว่าเราจะปรับง่ายๆได้ยังไงโดยไม่ต้องทำศัลยกรรมเลย เพราะว่ายุคนี้นะคะ ก็เป็นยุคที่คนอยากจะปรับเปลี่ยนหน้าปรับเปลี่ยนรูปทรงของใบหน้าอย่างไรอยากสวยอย่างงามก็วิ่งเข้าศัลยกรรมนะคะ แต่คนที่จะวิ่งเข้าศัลยกรรมที่มีมาตรฐานหรือโรงพยาบาลที่มีได้นะคะ ก็จะต้องเป็นคนที่มีเงินมีทุนทรัพย์ที่มากพอเพื่อให้ได้หมอที่เก่งและหมอที่ดีด้วยค่ะ แต่ว่ามันมี 3 วิธีง่ายๆนะคะ ที่ซินแสอยากจะแนะนำนะคะ ที่ทุกคนทุกท่านนะสามารถนะคะทำได้โดยไม่ต้องศัลยกรรม โดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอ โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แต่เรานะคะสามารถที่จะปรับเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยการแต่งหน้าได้ โดยการเมคอัพได้ แล้วก็ด้วยการนะคะรักษาความสะอาดของตัวเราได้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะซินแสอยากจะแนะนำนะคะ 1เลยนะคะทำการเปิดท้องฟ้าหรือเปิดวาสนานะคะ การเปิดท้องฟ้าหรือเปิดวาสนาตรงนี้นะคะซินแสจะแนะนำนะคะ ให้ทุกคนทุกท่านนะลองแว็กซ์หน้าผากดูนะคะ หน้าผากที่มีไรผมปกคลุมนะคะ คุณลองแว็กหน้าผากให้เหมือนกับหน้าผากของซินแสนี่แหละนะคะ โค้งมนกลมเหม่งๆนะคะ เพราะว่าท้องฟ้าคือธาตุทองและธาตุทองมีลักษณะกลมๆนะคะ คุณก็ลองแว็กซ์หน้าผากนะคะ ไม่ให้ขนบนใบหน้าหรือขนที่หน้าผากมีเยอะนะคะ แว็กให้ใสให้เชงให้กลมนะคะ อันเนี้ยก็จะช่วยปรับโหงวเฮ้งได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องพึ่งมีดหมอค่ะ และที่สำคัญนะคะ เปิดประตูแห่งวาสนานะคะ ประตูแห่งวาสนาหรือประตูแห่งโอกาสนะคะ คือตำแหน่งมิ่งกงอย่างที่ซินแสได้พูดไปในคลิปที่ผ่านมา ตำแหน่งมิ่งกงหรือวังชีวิตหรือพลังแห่งจิตวิญญาณที่รับโอกาสดีๆนั่นก็คือระหว่างคิ้วนะคะ ระหว่างคิ้วที่ดีห้ามคิ้วชนกันนะคะ แล้วก็ห้ามมีริ้วรอยนะคะ ตรงบริเวณระหว่างคิ้วดังนั้นนะคะ เราก็ใช้แหนบนะคะ หรือใช้แว็กซ์ก็ได้นะคะ แว็กบริเวณ ระหว่างคิ้วนะคะ ให้นะคะผ่องใสไม่มีขนนะคะ ให้หน้าผากนะคะ ระหว่างคิ้วแล้วก็จมูกเนี่ยนะคะ มีแนวทางที่ใสสว่างหมดจดนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยส่งถึงกันนะคะ ตำแหน่งหน้าผากนะคะ คือท้องฟ้านะคะ ตำแหน่งหว่างคิ้วคืออัตตาและตัวตนนะคะ คือประตูแห่งโชคลาภวาสนา ส่วนจมูกเนี่ยคือพลังงานตัวของท่านเองหรือกำลังของท่านเองนะคะ ให้ฟ้าประตูแล้วก็ตัวคนเชื่อมกัน อันนี้ก็จะเป็นการปรับแก้โหงวเฮ้งได้ดีเป็นวิธีแรกนะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะนะคะ ขุนนางที่ปกป้องดวงชะตานะคะ ก็คือพลังงานของเทพมังกรนะคะ เทพมังกรนะคะ หรือพลังงานของธาตุไม้นะคะ ทำให้ธุรกิจเติบโต ใช้ในการดูคน ใช้ในการดูจริตคน ใช้ในการดูความคิด ใช้ในการดูอารมณ์ นั่นก็คือคิ้วนะคะ ซึ่งจะบอกทุกครั้งเลยว่า อย่าทำธุรกิจร่วมกับคนคิ้วขาด หรืออย่าเข้าใกล้คนคิ้วขาดมากเกินไป เพราะอารมณ์จะร้อนค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าสมมติท่านนะคะ เกิดคิ้วขาดคิ้วแหว่งนะคะ หรือขนคิ้วแต่ละจุดเนี่ยนะคะ เรียงตัวไม่สวยลองปรับ ตัวท่านดูโดยการเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วให้โค้งยาวสุดปลายตานะคะ แล้วก็ขนคิ้วเรียงตัวกันแล้วเขียนคิ้วให้ได้ตำแหน่งนะคะ แบบนี้ทุกๆวันและที่สำคัญนะคะ บริเวณปลายคิ้วนะคะ ห้ามต่ำกว่าหัวคิ้ว นิยามของคำว่าคิ้วตกเนี่ยก็คือปลายคิ้วต่ำกว่าหัวคิ้วนะคะ ลองเขียนคิ้วดูนะคะ ให้คิ้วยาวสุดปลายตาแล้วบริเวณปลายตาหรือปลายคิ้วเนี่ยนะคะ ห้ามต่ำกว่าหัวคิ้ว อันนี้ก็จะเป็นการแก้โหงวเฮ้งได้วิธีที่2นะคะ และวิธีที่3 การทำแบบนี้ครบเซตนะคะ ก็จะช่วยทำให้นะคะ ท่านดูดีขึ้น ท่านดูมีสุขภาพของใบหน้าที่ดีขึ้น หรือมีพลังงานธาตุน้ำที่ดีขึ้น นั่นก็คือนะคะ เวลาก่อนนอนของท่านนะคะ ให้ท่านนะคะ ทาลิปมันนะคะ หรือทามอยเจอไรเซอร์บำรุงริมฝีปากนะคะ เพราะว่าริมฝีปากเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าจุ๋ยแชหรือสุยชิงนะคะ ตำแหน่งของธาตุน้ำนะคะ บ่งบอกถึงการค้าขายการติดต่อการเจรจา และยังเป็นจุดที่ซินแสใช้ในการพิเคราะห์ในเรื่องของคนดวงตกและคนดวงดีอีกด้วย โดยเฉพาะบริเวณมุมปากค่ะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ เนื้อที่ของปากทั้งหมดนะคะ คือพลังงานแห่งธาตุน้ำเนาะ เราใช้ดูในเรื่องของการเงินความรักและเซ็กส์ แล้วก็เป็นจุดที่บ่งบอกถึงพลังงานของชีวิตที่ดวงดีหรือดวงไม่ดีด้วยนะคะ คนที่ดวงดีโดยส่วนใหญ่นะคะ มุมปากนะคะ เราเรียกว่าจุดทองของชีวิตนะคะ หรือจุดทองแห่งท้องทะเลนะคะ ก็จะยกเชิดขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่ดี ดังนั้นนะคะ การปรับโหงวเฮ้งให้ตัวเราดีขึ้นได้ มีพลังงานชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ ก็จะทำ3วิธีด้วยกัน ก็คือทำให้เปิดท้องฟ้า เปิดตัวตนนะคะ คิ้วสวยและปากนะคะ ที่ไม่แฟบแห้งจนเกินไป นั่นก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยการมอยเจอไรเซอร์ แต่ซินแสไม่แนะนำให้ใครไปฉีดปากนะคะ หรือใช้สารเหลวใดๆฉีดปากเลยนะคะ พลังงานของตัวเองต้องเริ่มมาจากตัวเองค่ะ และที่สำคัญพลังงานที่ดีที่สุดเลยในการปรับโหงวเฮ้งนะคะ ก็คือการมี mindset positive thinking ที่ดี การมีความคิดแบบผู้นำหรือการมีความคิดแบบ charisma นะคะ ถ้าคุณมี charisma นะคะ มี mindset ที่ดี มีทัศนคติที่ดี นั่นแหละค่ะ โชคดีกำลังมาเยือนถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในสภาวะการที่ทุกข์ สภาวะการที่รู้สึกค่อนข้างเหนื่อยนะคะ โดยเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็นะคะ ดังนั้นเนี่ย ทัศนคติที่ดีย่อม open ชีวิตใหม่ที่ดี และ open ชีวิตใหม่ที่ดี ย่อมทำให้คุณเจอโอกาสที่ดีนะคะ ดังนั้นคุณทำตามที่ซินแสบอกนะคะ 3-4 ประการที่เรากล่าวมาจะทำให้คุณดีขึ้นได้อย่างน้อยคุณส่องกระจกคุณก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ หน้าผากสว่าง หน้าผากสวย วังชีวิตระหว่างคิ้ว สะอาดหมดจด นั่นแหละโอกาสวาสนาของคุณดีขึ้นแล้วค่ะ สามารถสร้างให้พลังงานของตัวเองดีขึ้นได้ และความคิดเราดีขึ้น บวกกับการกระทำที่ดีขึ้น คิ้วที่เชงมากขึ้น สวยมากขึ้น ก็ทำให้คุณมั่นใจในตัวเอง เพราะพลังแห่งความมั่นใจและทัศนคติ คือพลังแห่งประตูชีวิตที่เปลี่ยนแปลงให้คนทุกคนดีขึ้นได้นะคะ แน่นอนโหงวเฮ้งดีเริ่มต้นจากจิตค่ะ ดังนั้นใครฟังคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดเม้นต์นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็บอกต่อเพื่อนค่ะ เพราะคลิปดีๆ ความรู้ดีๆ ที่ไม่เกิน เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ไม่ต้องเสียเงินลงทุนใด ๆ เลยนะคะ อันเนี้ยมีค่าคุณก็บอกต่อคนที่คุณรักก็แล้วกันนะคะ ให้ดีขึ้นด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเมนต์และติดตามตรงฟังซินแสทุกช่องทางนะคะ ใครที่เพิ่งรู้จักกันก็เมนทักทายกันได้นะคะ แล้วก็ตามในทุกช่องทางที่ซินแสได้พยากรณ์เหตุบ้านการเมืองหรืออะไรขึ้นมานะคะ ก็ทุกคนทุกท่านสามารถติดตามได้เอาละค่ะ วันนี้ก็คุยกันแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ใครที่นะคะอยากปรับโหงวเฮ้งโดยไม่ต้องศัลยกรรมไม่พึ่งมีดหมอนะคะ พึ่งมือตัวเอง พึ่งใจตัวเอง พึ่งพลังแห่งจิตตัวเอง พึ่งทัศนคติตัวเองนี่แหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของโชคชะตาและ Good Luck Good Destiny สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ